สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับน้องเหลิมเช่นเคย วันนี้น้องเหลิมจะมาทำ น้ำจิ้มลูกชิ้นนะครับผม ใช้รากผักชีนะครับผม แล้วก็มะขามเปียกนะครับผม เรากะปริมาณเอานะครับผมว่าทำมากทำน้อย ผม ทำแค่ถ้วยเล็กๆนะครับผมก็ใช้รากผักชีแค่นิดเดียว นะครับผม ใส่น้ำเปล่าไปนิดหน่อย มะเขือเทศ เราใส่ไปสัก ลูก2ลูกก็ได้นะครับผม ตามความชอบนะครับผม ผมใส่ไปประมาณสัก 3-4 ลูก เพราะว่า ส่วนตัวชอบทานมะเขือเทศนะครับผม ใส่มะเขือเทศลูกใหญ่ไป นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปปั่นหมดเลยนะครับผม ทำง่ายๆครับผม อันนี้แบบทำแบบ ทานเองเฉพาะครอบครัวนะครับผม เราไปปั่นละเอียดนะครับผม เราก็จะตั้งเตานะครับ ตั้งเตาแล้วก็เคี่ยวนะครับผม เคี่ยวให้เหนียวนะครับผม เดี๋ยว เครื่องปรุงก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผม เคี่ยวไปเรื่อยๆ ผมก็จะใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลอ้อยนะครับผม ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะครับผม แล้วก็น้ำตาลทรายแดง นะครับ ด้วยนะครับผม เราก็จะเคี่ยวไปให้มันเหนียวๆนะครับผม น้ำตาลทรายแดงนะครับ ใส่ไปเลย 3 ช้อนโต๊ะ นะครับผม เคี่ยว แล้วก็ผมก็ใส่เกลือนะครับ ผมใส่เกลือชมพูไปนะครับผม ประมาณ 1 ช้อนชานะครับผม เพื่อให้รสชาติกลมกล่อมนะครับผม ใครอยากจะใส่ผงซุปก็ได้ หรือจะใส่ผงชูรสก็ได้ ก็แล้วแต่เรานะครับผม แต่ผมไม่ได้ใส่นะ แล้วก็ น้ำส้มสายชูนิดหน่อยนะครับผม ประมาณครึ่งช้อนชา อ๋อ โทษทีครับ ผมไม่ใช่เนี่ย ประมาณ 1 ครึ่งช้อนโต๊ะ พูดผิดครับผม ขออภัยครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆ เคี่ยวจนมันเหนียว เหนียวไปเองนะครับผม เหนียวไปเรื่อยๆ ถ้าเราพักทิ้งไว้ตอนเย็นๆแล้วจะยิ่งเหนียวนะครับผม แต่ผมชอบแบบ เหนียวเหมือนคล้ายๆแบบ ผมก็จะใส่แบบ ชอบเหนียวๆครับ จะไม่เหมือนแบบ ตามทานทั่วไป ที่เราทานทั่วไปมันจะเป็นน้ำจิ้มแบบ เป็นน้ำๆหน่อยนะครับผมไม่ได้เหนียวมากผมจะชอบแบบเหนียวๆผมก็เลยจะผสมแป้งมันไปนะครับผม ถ้าพี่ๆท่านใดไม่ชอบ ผสมแป้ง ก็ไม่ต้องใส่ไปแค่นั้นเองครับแค่เคี่ยวไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะเหนียวข้นไปเองนะครับผมแต่ผมชอบใส่แป้งมันนะครับผมชอบเหนียวๆ ผมก็จะผสมแป้งมันไปหน่อย นะครับผม ผมก็จะทานกับลูกชิ้นนะครับผมเป็นลูกชิ้นเจนะครับผมเป็นลูกชิ้นเจ นะครับผมทำจากวัตถุดิบพวก เห็ดอะไรพวกนี้นะครับผม โปรตีนเกษตรอะไรอย่างเงี้ยครับผม ผมซื้อแบบสำเร็จรูปมา ผมไม่ได้ไปย่างไม่ได้ไปอะไรนะครับเอาไปใส่หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับผม ปาดเป็นครึ่ง เป็นสามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยม นะครับผมกากบาทนะครับผมเสร็จแล้วผมก็จะทาเนยไปหน่อยนะครับผมอบด้วยเนยหน่อยก็จะมีความอร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม เป็นอาหารมังสวิรัติเจแบบไม่จำเจประมาณนี้นะครับผม ลูกชิ้นเราจะไปย่างไปนึ่งไปทอด ชุบแป้งทอดก็แล้วแต่เราเลยนะครับผม น้ำจิ้มสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่แบบเราทำพอจะทานนะครับผมเฉพาะ ในครอบครัวนะครับผมประมาณนี้ มันก็จะ ถ้าใครชอบทานเผ็ดนะครับผมตำพริกแห้งใส่ลงไปเลยนะครับผมใส่พริกแห้งลงไปหรือว่า ปั่นพริกสดนะครับผมพริกแดงครับ พริกชี้ฟ้าลงไปเลยนะครับผมซึ่งในคลิปผมไม่ได้ใส่พริกเนื่องจากว่าผมไม่ทานเผ็ดเลยนะครับผมคือช่วงนี้ทานเผ็ดไม่ได้นะครับผมร่างกายไม่ตอบสนองเรื่องความเผ็ดนะครับผมก็เลยช่วงนี้จะ งดการทำกับข้าวที่มีรสชาติที่ใส่พริกนะครับผม ก็เลยจะไม่ได้ใส่พริกสีสันก็จะมาเป็นสีสันอีกสไตล์หนึ่งนะครับผมแต่ถ้าพี่ๆท่านใดจะตำพริกแห้งใส่ลงไปอ่ะสีสันก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งก็จะสวยงามจะน่ารับประทานกว่านะครับผมประมาณนี้แต่ว่าเราร่างกายเราไม่ได้ตอบสนองเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ทำแบบไม่ได้ใส่พริกนะครับผม ก็ น้องเหลิมก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามกดไลค์กดแชร์น้องเหลิมตลอดมาแล้วก็ดีใจนะครับผมที่ว่าก็ไม่ได้ทำคลิปที่น่าเบื่อเกินไปนะครับผม สูตรก็ไม่ได้ตายตัวนะครับผมตามที่เราชอบปรุงรสตามที่เราชอบนะครับผม พอเราเคี่ยวไปเรื่อยๆแล้วนะครับเราก็จะชิมนะครับผม อันนี้มีมือสมัคร เล่นมาชิมให้นะครับผมก็ชิม นะครับผม รสชาติเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ ถ้าได้ที่แล้วนะครับผมเราก็ ค่อยใส่แป้งคือถ้าใส่แป้งไปเนี่ยถ้าเราจะใส่แป้งลงไปเนี่ยเราจะต้องทำให้เข้มข้นกว่าเก่าก็คือแบบว่าจากที่รสชาติพอดีแล้วเราก็จะใส่ ให้เข้มข้นไปอีกหน่อยนึงนะครับผมก็คือแบบว่าเพราะว่ามันมีแป้งมันนะครับมันจะทำให้น้ำจิ้มออกรสชาติจืดนะครับผมก็คือจากที่ว่า ทำรสชาติพอดีก็ทำให้เค็มหน่อยนึงประมาณนี้ครับผม นี่ผมใส่แป้งมันลงไป นะครับผมใส่แป้งมันลงไป ก็คือถ้าพี่ๆท่านใดไม่ชอบใส่แป้งก็ไม่ต้องใส่นะครับผมแค่เคี่ยวไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะ เหนียวไปเองเพราะว่ามีน้ำตาลเพราะเราเคี่ยวด้วยน้ำตาลด้วยนะครับผม พอเราชิมแล้วเรียบร้อยแล้วก็ใส่ผักชีลงไปให้ก็จะหอมนะครับผม สีสันก็จะน่ารับประทานนะครับแดงของมะเขือเทศนะครับเหนียวเข้มข้นนะครับผม ก็ลักษณะประมาณนี้แต่ถ้า มีพริกมีอะไรเนี่ยจะแจ่มมากเลยครับรสชาติจะน่ารับประทานมาก นะครับผมนี่ผมก็ใส่หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับถ้าใส่เนยหน่อยนะครับผม ก็ลักษณะประมาณนี้ ครับ เสร็จแล้วนะครับน้ำจิ้มก็จะลักษณะประมาณนี้แต่ถ้าชอบเผ็ดนะครับผมให้ตำพริก แห้งลงไปหรือว่าเอาพริกสดมาปั่นนะครับผมก็น้องเหลิมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้ไม่มากก็น้อยนะครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ